หลังจากที่ได้นำเสนอน้องเวหา ตลอดช่วงระยะเวลาที่มีอายุครบ1 ปี สิ่งหนึ่งที่สร้างสีสันแห่งผืนป่า ก็คือบทบาทของพี่เลี้ยงน้องเวหา นั่นก็คือน้องสร้อยสุวรรณา คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดตัวครั้งแรกของน้องสร้อยสุวรรณา นี่คือตัวตึงฝ่ายหญิงที่เป็นสีสันแห่งผืนป่า
หันกลับมาแล้วครับ หันกลับมาแล้วครับ ทำไมเขาไม่ลงมากันวะ
ย้อนกลับไปตอนที่แม่ด้วน ได้เดินทางไปที่เขาเขียว ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เพื่อตกลูกน้องเวหา ขณะนั้น แม่พังหางทองและลูกน้อยเป็นเพื่อนไปเพียง3 ตัว ในวันรุ่งขึ้น พายภูผาร้องลั่นป่าเพื่อเรียกหาแม่ด้วน แต่ก็ไร้วี่แวว เพราะตอนนั้นแม่ด้วนเดินทางไปแล้ว นี่คือโขงแม่บุษบา ที่ล้มลงไปนอนกลางถนนก็คือลูกน้อย น้องกาวใจ ท่าทางจะเดินต่อไปไม่ไหวครับ นี่ครับโซซัสโซเซ ในวันนั้นก็ปรากฏตัวของพายโวยวายด้วย และที่เดินประคองน้องกาวใจก็คือ น้องสร้อยสุวรรณา ตอนนั้นทุกคนต่างเข้าใจว่าคือไพลินพี่สาวของน้องกาวใจนะครับ จึงไม่รู้สึกแปลกใจมาก มาชมตอนนี้ครับ น้องกาวใจเดินโซซัสโซเซครับ ไม่ไหวจริงๆครับ
โอ้ยน่ารัก
ล้มลงไปนอนอีกรอบหนึ่ง
แซมมานั่งแล้วแซมมานอน
นี่ครับมีน้องสร้อยสุวรรณาเฝ้ามองอยู่ไม่ห่างครับ และก็นี่คือ ช่วงเวลาสำคัญครับ พี่ภูผาเดินเข้ามาหา จากนั้นก็ใช้งวงเกี่ยวเข้าไปที่น้องสร้อยสุวรรณาครับ ตอนนั้นยังเข้าใจว่าเป็นไพลินอยู่นะครับ ทุกคนไม่ได้แปลกใจเลย เพราะว่าลักษณะเหมือนไพลินมาก จนเกิดความโดดเด่น และมีผู้ตั้งข้อสังเกตถึงใบหู ที่หูของน้องไพลินนั้นไม่ได้มีรอยแหว่ง แต่สำหรับน้องสร้อยสุวรรณามีรอยแหว่ง ตอนนั้นก็ยังไม่ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ หลังจากพี่ภูผาเกี่ยวงวง ดูเหมือนจะดีใจแล้วครับ มีทั้งความเฟี้ยวและความน่ารักนะครับ หลังจากที่แม่ด้วนตกลูกเวหาและเดินออกมาโชว์ บทบาทของ น้องสร้อยสุวรรณาก็เด่นชัดในฐานะพี่เลี้ยง ที่เอาชีวิตเข้าแลก เสี่ยงภัยต่างๆนานาเลยทีเดียว เมื่อความเด่นชัดปรากฏขึ้น ก็เริ่มตั้งข้อสังเกตครับ นี่มาดูตอนนี้นะครับแอดมินถอยไม่ได้ด้วยเหตุว่ามีรถตามหลัง น้องสร้อยสุวรรณาก็ใช้ก้นแหละครับ ดันดันแบบนี้นะครับนี่คือความน่ารักครับ จำไม่ลืมเลยนะครับช็อตนี้ นี่ครับ แล้วก็เดินตามแม่ด้วนไปนะครับตอนนี้แม่ด้วน เดินไปหาพายงาทองที่อยู่ที่บริเวณทุ่งกวางนะครับ ตอนนั้นพายงาทองได้กลับมา ก่อนที่จะสนกับพายงาเดียวจนงาหัก บุคลิกที่โดดเด่นแบบนี้ครับ จนมีผู้ตั้งชื่อให้คือหนูวิน คือมี หูที่วินที่ฉีกเล็กน้อยนะครับ และต่อมาก็มีตั้งชื่อไพเราะ จนเจ้าหน้าที่ตั้งชื่อให้ว่า สร้อยสุวรรณา บางครั้งบางคนก็เรียกเจเจนะครับ มีชื่อเรียกขานเยอะมากครับเพราะตึงจริงๆครับ นี่ครับถูกเตะตูดไปหนึ่งครั้งแล้วครับ เป็นช้างพังตัวแรกที่ถูกเตะตูดเลยนะครับ แต่ก็น่ารักมากครับนี่ครับไม่ได้โกรธนะครับ หยอกเล่นกันสนุกสนานครับในวันนั้น ตอนนี้โขลงช้างหลบอยู่ที่ริมป่านะครับ โขงแม่ด้วนอยู่ทางขวามือ ส่วนภูผาและโขลงช้างรวมทั้งกุญชรอยู่ซ้ายมือครับกำลังกินดินโป่งอยู่ สร้อยสุวรรณาก็ออกมาเฟี้ยวเพียงตัวเดียวครับ ภูผาก็ สงบเสงี่ยมเลยนะครับเมื่อเจอน้องสร้อยสุวรรณา ตัวอื่นก็สบายครับกินดินโป่งแบบสบายใจครับ แอดมินเคยนำเสนอในคลิป EP 423 นะครับ ได้รับการดู ยอดรับชมอย่างมาก และมีคอมเมนต์ตลอดเวลาเพราะเป็นคลิปที่สนุกสนานและน่ารักอย่างมากเลยนะครับ ลองเข้าไปชมดูนะครับ นี่เป็นการรวบรวมช่วงแรกๆและช่วงสำคัญของน้องสร้อยสุวรรณา แต่ในคลิปที่นำเสนอนั้นเป็นคลิปทั้งตอนเลยนะครับ ตอนนี้เดินมาหาเจ้าหน้าที่นะครับเดินมาต่อรองอีกรอบหนึ่งครับ มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ยืนประจันหน้ากันอยู่แบบนี้นะครับ ไม่ได้กลัวนะครับ ทำหน้าที่ได้ดีมากๆครับ นี่ครับก็หยอกเล่นกันอยู่แบบนี้หันก้นมาอีกแล้วครับ ชอบหันก้นเข้าหานะครับ บ้างก็ว่านี่คือการแสดงความเคารพและความรักต่อผู้ใหญ่นะครับ ตอนนี้มองมาทางเจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่ก็ มองไปที่น้องสร้อยสุวรรณา ความรักและความเอ็นดูนะครับ ระหว่าง มนุษย์และสัตว์ป่าครับ ภาพแบบนี้ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับ จะต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียว นี่ครับ เบี่ยงไม่พอใจแล้วครับ ตอนนี้ยังอยู่ข้างๆรถยนต์ของเจ้าหน้าที่นะครับ นี่ครับไม่ไปไหนครับ โผล่มาแล้วครับ หันก้นมาแล้วครับ ถูกขนมเปี๊ยะไปหนึ่งครั้งครับ แล้วก็วิ่งหนีออกไปนะครับ หันมามองค้อนนิดหนึ่งครับ จากนั้นก็ ดูเหมือนจะไปฟ้องแม่พังที่อยู่ในโป่งนะครับ นี่ครับวิ่งเข้าไปแล้วครับ โป่งก็อยู่ริมถนนนะครับเข้าไปฟ้องแล้วครับ แต่ดูเหมือนว่า แม่พังต่างๆก็ไม่ได้สนใจครับกินดินโป่งต่อไปครับ แต่ อยู่ด้านหน้าก็คือพายภูผาครับ มาดูว่า พายภูผาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับ นี่ครับเรียบร้อยมากเลยครับ น้องสร้อยสุวรรณาเดินเข้าไปหาแล้วครับ มาดูว่าพายภูผาจะทำอย่างไรครับ จะช่วยเหลือน้องสร้อยไหมครับเกี่ยวงวงกันคราวที่แล้ว พายภูผาเตลิดหนีเหมือนกันครับนี่ครับ แอดมินก็บรรยายไปก็อดหัวเราะไม่ได้นะครับ ไม่เคยเจอภูผาแบบเรียบร้อยแบบนี้นะครับ นี่ครับพายภูผาก็ได้แต่ มองตามแล้วครับ น้องสร้อยก็ไปไล่ต่อแล้วครับ จากนั้นพายภูผาก็สะบัดขาเล่นครับนี่ครับ มีขาหลังที่น่ากลัวนะครับ นี่คือคลิปที่ดีที่สุดนะครับ เป็นความน่ารักในผืนป่าครับ เป็นการพบกันครั้งที่สองระหว่างน้องสร้อยสุวรรณากับภูผาครับ แต่ภูผาช่วยอะไรมากไม่ได้ครับ น้องสร้อยสุวรรณาก็ ต้องไปขอตัวช่วยละครับคือแม่พัง ที่อยู่ในโขง นี่ครับ แม่พังออกมาช่วยแล้วครับ เจ้าหน้าที่ก็ต้องขยับรถออกไปนะครับ มาดูปฏิกิริยาของน้องสร้อยสุวรรณาครับนี่ครับสะใจมากครับ เท่านั้นไม่พอครับ มาแสดงความยินดีกันใหญ่ครับ นี่ครับเกี่ยวงวงกัน เป็นความสำเร็จครั้งแรกนะครับ ต้องฉลองกันหน่อยครับ เกี่ยวงวงอย่างมีความสุขครับ นี่คือแรกเริ่มเดิมทีที่ได้เจอกับน้องสร้อยสุวรรณา จนมาถึงช่วงเวลาสำคัญนะครับ ก็ยังมีช่วงเวลาสำคัญที่แอดมินจะนำเสนอ ตลอดจนณปัจจุบันที่น้องสร้อยสุวรรณานั้นอยู่ที่โขงอื่น รับชมในคลิปหน้านะครับ